เปิด เก้า ละครทำให้ช่องเจ็ดแจ้งเกิด หนึ่ง ดาวพระศุกร์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นำแสดงโดยศรรามเทพพิทักษ์และสุวนันท์คงยิ่ง โดยเวอร์ชันนี้เป็นละครที่มีเรตติ้งสูงที่สุดอันดับสองในประวัติศาสตร์ละครไทย สอง สายโลหิต เป็นผลงานนวนิยายของโสภาคสุวรรณ ได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกลงในนิตยสารสตรีสาร เป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ปลายกรุงศรีอยุธยา สาม นางทาส เป็นเรื่องสั้นขนาดยาวของวันสิริ ผู้ประพันธ์เรื่องวนิดาและนางคลวน ตีพิมพ์ครั้งแรกอยู่ใน รวมเรื่องสั้นชุดสร้อยนพเก้า สี่ พระจันทร์ลายพยัคฆ์ เรื่องราวของเพื่อนหญิงคู่ที่แอบไปชอบชายเดียวกัน จนถึงกับต้องหันมาฆ่ากันเอง ห้า กาสานาคา หญิงสาวสวยเธอนั่งอยู่บนตั่งใหญ่ เสียงฆ้องพริ้วใสดุจเสียงทิพย์คนธรรพ์ ลอยแผ่วมาตามสายลมแทรกด้วยเสียงหูกทอผ้า วารีสะดุ้งตื่นจากฝันที่ชัดเจนราวกับความจริง หก แม่อายสะอื้น เรื่องราวของดาวนิล หญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน ที่เลี้ยงชีพด้วยการแสดงละคร เจ็ด ดาวเปื้อนดิน ดวงดาวที่สุกสกายด้วยความดีถูกบดบังด้วยรัศมีแห่งความแค้น จนกลายเป็นดาวเปื้อนดิน แปด หมอลำซัมเมอร์ เดือนพิราชหรือแอนนี่ ลูกแม่ดาวเรืองพ่อลุกหรือเจ้ากุ๊กหลานยายดวง เดินทางกลับบ้านช่วงซัมเมอร์ หลังเกิดวิกฤตในวันวัน เก้า เบญจาคีตาความรัก เป็นละครโทรทัศน์ออกอากาศทางช่องเจ็ด ในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงอังคาร ระหว่างวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก